ล่าสุดครับคุณประกรณ์นิลประพันธ์เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกากล่าวถึงกรณีการลงนาม เอ็ม โอ ยู ระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกาเกี่ยวกับแร่หายาก แร่เอิร์ธเนี่ยนะครับยืนยันครับว่าการลงนาม เอ็ม โอ ยู นี้ไม่ได้ผูกพันกฎหมายระหว่างประเทศนะครับจึงไม่ได้เป็นหนังสือสัญญาตามมาตรา หนึ่งเจ็ดแปด ที่กำหนดนะฮะว่าคณะรัฐมนตรีต้องเสนอให้รัฐสภาเห็นชอบก่อนจะมีผลผูกพันกับประเทศไทยแต่นี่เป็นเพียงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไม่มีผลผูกพันกฎหมายระหว่างประเทศนะครับและยืนยันว่าทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายของไทยว่าไปตามกฎหมายแรกของไทยเนี่ยนะครับที่ระบุว่าต้องมีการประมูลซึ่งนายกบอกว่าก็ต้องไปเปิดประมูลและแข่งขันเสรีอย่างเป็นธรรมด้วยครับนอกจากนี้ครับกฎหมายอเมริกาบอกว่าเขาก็ไม่ได้มาลงทุนที่เราที่เดียวนะครับแต่เราก็มีโอกาสไปลงทุนที่ประเทศอเมริกาเช่นกันหากมีความสามารถพอเพราะฉะนั้นก็ถือว่าต่างตอบแทนซึ่งกันและกันพร้อมยืนยันนะครับว่า เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้ครับสามารถยกเลิกได้เพราะมีการกำหนดข้อยกเลิกไว้อยู่แล้วครับนี่เป็นการให้ข้อมูลจากเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกานะครับที่ให้ข้อมูลครบถ้วนชัดเจนและเชื่อถือได้ครับ